ก็ <coughs> ขอเจริญพรคุณญาติคุณโยมอุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัทญาติธรรมสาธุชน ทุกคนทุกท่านนะ ทุกคนนะคนเราเกิดมาเพราะว่ามีกรรมเป็นของตัวเองนะ มีกรรมเป็นของตัวเองจึงหนีกรรมไม่พ้นนะเพราะว่าเราเกิดมาเพื่อ ชดใช้นะ กรรมนะแล้วก็เป็นกรรมเก่านะคุณญาติคุณโยมทั้งหลาย เพราะฉะนั้น เราจึง มีกรรมนะ ที่ว่าติดตามนะ ถ้าเราไม่มีกรรมเราก็ไม่ได้เกิดนะ เพราะฉะนั้นทุกคนที่เกิดมานั้นล้วนแต่มีกรรมเป็นของตัวเองทั้งนั้นนะเพราะฉะนั้น กรรมนี้ เป็นกรรมที่ว่าต้องชดใช้เพราะฉะนั้นก็ต้องยอมรับนะในผล ของกรรมนะที่มีนะแต่ก็พยายามที่ว่าสร้าง กรรมที่ว่าเป็นกรรมใหม่นะกรรมดีนะ เพื่อ ชาติหน้าแล้วก็ภพหน้านะเพื่อที่จะได้พบกับสิ่งที่ว่าดีๆนะ ส่วนที่ว่ามันผ่านมาแล้วก็คือแก้ไขอะไรไม่ได้นะมันเป็นกรรมเก่านะกรรมที่เราสร้างไว้นะตั้งแต่ในอดีตชาตินะมันจึง ได้เวียนว่ายตายเกิดแล้วก็มาพบกับกรรมนะ อันนี้ไม่ว่าใครนะเกิดมาล้วนแต่มีกรรมนะ ที่ว่าสร้างไว้ในอดีตนะไม่ว่าจะเป็น องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะพระองค์ก็มีกรรมนะ หลายภพชาตินะ คุณญาติคุณโยมทั้งหลายเพราะฉะนั้นเราก็ไม่แตกต่างกันนะ เราก็มีกรรมนะ แต่ว่าใครจะมากใครจะน้อยนะ ใครสร้างเอาไว้เท่าไหร่นะอันนี้ไม่รู้ได้นะ อันนี้ก็คือว่ากรรมที่ว่า ทุกๆชาตินะที่สร้างเอาไว้แล้วก็วาระกรรมนั้นก็มีแตกต่างกันนะไม่ได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นกรรมของคนก็เลยไม่เหมือนกันนะมีการแตกต่างมีความแตกต่าง <coughs> กันไปนะหนักหรือว่าเบา สิ่งที่ว่าจะ ทำให้เราสบายใจได้ <coughs> เพราะทุกเราก็คือว่าเรารู้ว่าเรามีกรรมนะ กรรมที่ทำไม่ดีมาเพราะฉะนั้นเราก็สร้างกรรมดีนะ มันก็ไม่เสียหายอะไรมากมายสำหรับการสร้าง กรรมใหม่นะ ถ้าคนเรา ไม่คิดถึง ในเรื่อง ของผลนะของเวรของกรรมนะ ก็ลองทำดูนะก็ไม่ได้เสียหายนะดีกว่าทำชั่วนะเพราะว่า <coughs> ถ้าทำชั่วแล้วก็ อาจจะต้องชดใช้กรรมชั่วนะไปอีกหลายภพหลายชาตินะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะถึงจะสิ้นสุดนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลายเพราะฉะนั้น <coughs> ก็ต้องเริ่มนะตั้งแต่เดี๋ยวนี้บัดนี้วันนี้นะปัจจุบันนี้นะแล้วก็ไปสู่ วันพรุ่งนี้นะ <coughs> ถ้ามีนะคุณญาติคุณโยมนะธรรมะเพื่อชีวิตก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนะอาตมาภาพก็ขอเจริญพร